นี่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 ดูนี่ครับผม นี่คือกล้องติดรถยนต์รุ่นเดียวในไทย ส่ง built-in สองกล้อง Wi-Fi บันทึกภาพพร้อมกันได้ทั้งหน้าและหลังในราคาที่คุ้มค่าที่สุด พร้อมรับประกันได้ถึง สอง ปีเต็ม Axon Avenue กล้องติดรถยนต์ภาพคมชัดมี Wi-Fi ดูออนไลน์ผ่านมือถือได้ง่ายๆ ไม่ต้องถอดมันไปเปิดในคอมให้ยุ่งยาก หากเกิดเหตุฉุกเฉินก็สามารถเปิดภาพได้ทันทีทุกที่ทุกเวลา ส่วนเรื่องภาพคุณดูเอาเลยว่าชัดไหมครับ
ชัดครับ
ชัดจัดเต็มทั้งกลางวันกลางคืน พอให้ความละเอียดภาพมาถึงระดับ Full เอช ดี พร้อมโหมด ดับเบิลยู ดี อาร์ ปรับแสงให้สมดุลไม่มืดหรือสว่างเกินไป ส่วนวิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายมากครับ เดี๋ยวผมเชื่อมต่อให้ดูตรงนี้เลย เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Weeder ครับผมใช้ได้ทั้ง Android และ iOS ครับ จากนั้นกดปุ่มเชื่อมต่อตรงนี้ แล้วก็เลือก Wi-Fi ของตัวกล้องครับที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า Axon Avenue จากนั้นครับใส่รหัส หนึ่งถึงแปด กดเชื่อมต่อครับผมแล้วก็รอสักครู่ จากนั้นครับผมกดย้อนกลับไป แค่นี้ก็ดูภาพได้ทันที จะดูย้อนหลังดาวน์โหลดหรือว่าแชร์ภาพก็ง่ายนิดเดียว ส่วนเรื่องดีไซน์รุ่นนี้เป็นกล้องทรง built-in แบบซ่อนหลังกระจก แนบเนียนไม่รกตา ไม่บังหน้ารถขณะขับขี่เหมือนกล้องทั่วไป บอกราคายึดดูดกระจกธรรมดาธรรมดาที่พอโดนแดดนานๆก็เสื่อม แถมยังทิ้งคราบไปได้เลย เพราะรุ่นนี้มาพร้อมกาวอะคริลิกโฟม ติดแน่นทนความร้อนทนแดดประเทศไทย ติดตั้งก็ง่าย เพียงแค่ใส่การ์ด ติดสติกเกอร์รองพื้น และติดตัวกล้องบริเวณใต้กระจกมองหลัง จากนั้นเสียบใส่ชาร์จ แค่นี้ก็ใช้งานได้ทันที นอกจากนี้ยังเป็นเมนูภาษาไทย ฟังก์ชันไทย ทำเองได้ไม่ต้องง้อช่าง และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ คือรุ่นนี้ให้กล้องหลังมาด้วย บันทึกภาพพร้อมกันทั้งหน้าและหลัง กันน้ำทนฝน สามารถดูภาพย้อนหลังผ่านมือถือได้เหมือนกับกล้องหน้าเลยครับ Axon Avenue กล้องติดรถยนต์โคตรคุ้มแห่งปี ภาพชัด มี Wi-Fi ดูออนไลน์ผ่านมือถือ จากราคาปกติ สองพันเก้าสิบ บาท แต่วันนี้รับไปเลยในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่พอสั่งซื้อวันนี้ หนึ่งร้อย ท่านแรก รับประกันสินค้า สอง ปีเต็มจากแบรนด์ Axon รับของก่อนจ่ายเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทย